วิวาทะศึกกัญชา นักการเมืองกับข้าราชการ เชียร์ใครดี เชื่อใครดี วันที่ สิบ มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายสุภชัยใจสมุทร นายทะเบียนพรรคภูมิใจไทย สสระบบบัญชีรายชื่อพรรคภูมิใจไทย ประกาศชัด พืชกัญชาไม่ผิดกฎหมาย ตั้งแต่วันที่ เก้า ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา ใครโดนจับ โทรหาพรรคภูมิใจไทย จะจัดหาทนายช่วยคดี แนะตำรวจชะลอการจับกุมไปก่อน ไม่อย่างนั้นอาจจะโดนเข้าข่ายปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ วันที่ สิบเอ็ด มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายปิยะศิริ วัฒนวรางกูล รองเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด รองเลขาธิการปปส ในฐานะโฆษกสำนักงานปปส สวนทันทีว่ากัญชาอยู่ในบัญชียาเสพติดประเภท ห้า ปลูกโดยไม่ได้รับอนุญาตถือว่าผิดกฎหมาย แต่ขออนุญาตปลูกได้ จะต้องเป็นหน่วยงานภาครัฐ วิสาหกิจชุมชน วันที่ สิบเอ็ด มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายสุภชัยใจสมุทร แนะปปส อย่าตีความขัดกฎหมาย ยาเสพติดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ยืนยันตัดกัญชาออกจากบัญชียาเสพติดแล้ว ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซัดอย่าจ้องจับชาวบ้านจนๆ ปลูกแค่ต้นสองต้น ควรหนุนให้เป็นพืชเศรษฐกิจ ยืนยันคนที่ถูกจับล้วนเป็นคนจน ถ้ายังมีการเดินหน้าจับคนปลูกกัญชาแค่คนละต้นสองต้น พรรคภูมิใจไทยเราก็พร้อมที่จะเป็นทนายความต่อสู้ให้กับผู้ที่ถูกจับ ท่านไม่มีสิทธิ์ไปจับ ขอให้ตีความทางกฎหมายโดยเคร่งครัด ตามเจตนารมณ์กฎหมาย